เหตุการณ์นี้เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งหายจากบ้านไปสองวันครับกลับมาบ้านแล้วตาย ครอบครัวเชื่อกันว่าน่าจะไปฝ่าฝืนข้อห้ามของโลกเร้นลับและคำสั่งจากคนสูงแปดศอกฮะ นายสมควรวัดหินกองอายุห้าสิบเก้าปีนอนเสียชีวิตอยู่บนแคร่หน้าบ้านนะครับพื้นที่ตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดตามร่างกายเนี่ยไม่มีบาดแผลอะไรเลยนะ
อืม
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรเลยไม่ได้ทะเลาะกับใครฮะ สอบถามแม่ผู้ตาย ยายน้อยวัดหินกองอายุเก้าสิบ เล่าให้ฟังบอกว่ามีลูกชายสองคนสมควรคนตายเนี่ยเป็นลูกชายคนโต ตอนเช้าแม่บอกว่ายังนั่งคุยกันอยู่ดีๆเลย ก็ชวนลูกชายกินข้าว แต่ปรากฏว่านายสมควรบอกว่ายังไม่หิวขอนั่งเล่นก่อน พอทานข้าวเสร็จ สังเกตเห็นลูกชายเอ็มนอนลงไปแล้วนั่นน่ะ นอนลงไปและหายใจยาวๆอยู่ สามสี่ ครั้งแล้วก็เงียบสนิทไปเลย ก็แปลกใจฮะให้ลูกชายคนเล็กไปปลุกแต่ปลุกยังไงนายสมควรก็ไม่ตื่น ก็ช่วยกันบีบช่วยกันนวดปรากฏว่า ไม่มีสัญญาณชีพแล้ว หัวใจไม่เต้นแล้วไม่หายใจแล้วฮะ แต่ทีนี้ก่อนลูกชายจะเสียยายน้อยเล่าให้ฟังบอกว่ามันเกิดเรื่องลี้ลับขึ้น สิบสามพฤษภาคมนายสมควรออกไปหาปลาที่คลองส่งน้ำทุ่งกุลาร้องไห้ ห่างจากหมู่บ้านไปสามกิโลคลองเนี่ยนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าหายตัวไปปริศนา หายไปข้ามวันข้ามคืนสองวันน่ะ ก็เลยไปหาหมอดู หมอดูบอกที่กลับไม่ได้เพราะว่ามีสิ่งลี้ลับกักตัวเอาไว้
คนหายไม่ไปหาตำรวจเนาะ
อืม
ไปหาหมอดู
ไปหาหมอดู
หมอดูบอกมีสิ่งลี้ลับกักไว้
ใช่ แล้วบอกวิธีแก้ด้วยนะ บอกว่าต้องไปจุดธูปขอเขาให้เขาปล่อยมา
โอ้
ปรากฏพอทำตามวันถัดมาลูกชายเดินกลับมาบ้านเฉยเลย
เอาเขาก็เลยเชื่อเนาะ
เออและสภาพไม่มีอ่อนแรงอิดโรยเลยนะครับ
รอ
หน้าตาสดใส แม่ก็งงบอกหายไปสองวันแล้วกินข้าวกินปลาอะไรที่ไหนเนี่ยพี่สมควรนะ
เออ
ภาพถ่ายวันนั้นที่กลับมาบ้านเนี่ยดูสดใสปกติเลย
ก็ต้องถามแล้วไปไหนมาเนี่ย
เออพี่สมควรบอกว่าก็ตอนแรกหาปลาอยู่จู่ๆก็วูบหมดสติไปพอฟื้นขึ้นมาเห็นคนแปลกหน้าหลายคนชวนให้ขึ้นบ้าน
รอ
พอขึ้นไปบนบ้านโอ้โหข้าวปลาอาหารมันตั้งเต็มไปหมดเลย
ไม่ได้ฝันใช่ไหม
เออไม่ได้ฝันทรัพย์สินเงินทองตั้งเต็มไปหมดเลย แต่ว่าผู้ชายที่อยู่บนบ้านน่ะรูปร่างสูงใหญ่ประมาณแปดศอก
อืม
ตีแล้วประมาณสี่เมตรอ่ะ
เออ
บอกว่ามาอยู่ด้วยกันไหม
อืม
เดี๋ยวจะให้ทรัพย์สมบัติตอบแทน แต่ลูกชายเหมือนอารมณ์แกเกรงใจอ่ะแกบอกไม่เป็นไรหรอกขอข้าวปลาอาหารกินประทังหิวก็พอสักสองวันเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปหาแม่หาน้องแล้วเพราะที่บ้านน่าจะเป็นห่วง อีกฝั่งตกลงก็ปล่อยให้กลับบ้านไปแต่เขาสั่งห้ามว่าอย่าบอกใคร
อ้าวเรียบร้อย
อืม
ทั่วประเทศแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะแต่นาแกตายไปแล้วไง
ตายไปแล้วไง
อืม
ยายน้อยเชื่อว่าสาเหตุที่ลูกชายเสียชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าคนแปลกศอกเนี่ยให้กลับมาบอกลาคนทางบ้านก่อน ให้ได้เจอหน้ากันแค่แป๊บเดียวแต่หลังจากนั้นก็เอาวิญญาณไปฮะ ฟังเสียงยายน้อยครับ
ของคนไม่จักของดีๆว่าจังซี่แหม
เออ
ก็กับแม่น่ะบ่มีของขี้ไล่ดอกมีนายใหญ่ผู้หนึ่งหัวหน้าใหญ่ผู้บักใหญ่ดำปื้อเลย
เออ
เออมามาเพิ่นก็ว่าเป็นอย่างเพิ่นก็เที่ยวมาเบิ่ง เบิ่งแล้วเพิ่นก็กลับไปก็รับ
เพิ่นว่าว่าเขามาเอาเราไป
มันก็ว่ามันเป็นตาเสียอยู่
ทีนี้ทีมข่าวช่องแปดเราลงพื้นที่ไปนะครับบ้านของนายสมควรก็มีการตั้งโลงศพเอาไว้ที่หน้าบ้าน ญาติก็เล่าไว้ฟังว่าเรื่องราวมันไล่เลียงมายังไงไล่ไทม์ไลน์มาเลยครับบอกลุงสมควรเนี่ยออกจากบ้านไปหาปลาหากบช่วงหนึ่งทุ่มของวันที่สิบสามพฤษภาคม แล้วหายตัวไป สิบสี่พฤษภาคมวันถัดมาเลยนะฮะครอบครัวประสานกับผู้ใหญ่บ้านออกตามหา ปูพรมค้นหากันประมาณสามกิโลเมตรหาทั้งวันช่วยกันเกือบทั้งหมู่บ้านหาไม่เจอครับ สิบห้าพฤษภาคมแปดโมงเช้าชาวบ้านไปเจอตัวนายสมควรที่ถนนข้างคลองส่งน้ำ นายสมควรเล่าเหตุการณ์ช่วงเวลาที่หายตัวไปสองวันให้ฟังบอกว่าตัวเองนั่งอยู่ในกระท่อม มองเห็นชาวบ้านที่ออกตามหาทุกคนนะ เขาเรียกชื่อชาวบ้านที่ออกหาเขาด้วยนะแต่ชาวบ้านไม่ตอบ เหมือนไม่เห็นอ่ะ เดินผ่านไปเฉยเลย ส่วนทางด้านนายไพจิตรธงศรีอายุหกสิบปีครับชาวบ้านที่เจอตัวในสมควรเป็นคนแรกเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าสิบสี่พฤษภาหลังจากรู้ข่าวว่าสมควรหายตัวไปหากันเท่าไหร่ก็หาไม่เจอก็เลยโทรไปหาหมอดูชื่อครูเอก ครูเอกบอกนั่งทางในเห็นแล้วว่านายสมควรเนี่ยยังไม่ตายนอนอยู่ในกระท่อม ซึ่งตรงกับที่สมควรบอกเลยนะฮะ กระท่อมนี้ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้าน แต่ว่าต้องจุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน ปรากฏว่านายไพจิตรก็ทำตามคำแนะนำสิบนาทีได้กลิ่นธูปลอยออกมาจากกระท่อมหลังหนึ่ง หลังจากนั้นนายสมควรเดินออกมาจากจุดนั้นน่ะ สภาพปกติทุกอย่างเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลย ทีนี้ก็เลยถามหมอดูว่า นายสมควรหายไปเพราะอะไร หมอดูบอกว่าญาติเขาทะเลาะกันก็เป็นแบบนี้แหละ ฟังเสียงนายไพจิตรครับ
แกแกบอกพี่กัดเลยบอกว่าอยู่ตรงนั้นแหละ ตอนแรก แกว่า ช่วยทันยังไม่ตายต้องไป จุดธูปขอ ขอทางขอเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทาง ก็ไปถามญาติแกดูแล้วแกก็บอกว่าจุดทุกที่แล้ว ยังยังเหลือที่หนึ่ง หลักบ้าน เสาหลักบ้านต้องไปขอเขาจะเปิดหูเปิดตาเปิดทางให้
ถามญาติเขาอีกคนหนึ่งครับคุณพี่ดวงเพียรจันหนองสวงนะฮะ เล่าให้ฟังบอกว่าเชื่อกันว่าที่สมควรเสียชีวิตเป็นเพราะว่าอาถรรพ์ของชายแปดศอก เพราะว่าหลังจากที่นายสมควรรอดชีวิตกลับมาดันเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟังไง
อืม
ซึ่งเขาสั่งห้ามไว้แล้วว่าอย่าเล่า และจุดที่นายสมควรหายตัวไปเนี่ยชาวบ้านเขาเรียกกันว่าโพนหินฝนดาบ ก่อนหน้านี้มีคนเสียชีวิตสองรายรายแรกเป็นชายเผาถ่านถูกเตาทับตายเมื่อสิบปีก่อน อีกรายเป็นหญิงสาวจมน้ำครับห่างจากศาลกุลาร้องไห้ไปประมาณห้าร้อยเมตร ถามว่าเออแล้วพี่สมควรเขามีโรคประจำตัวอะไรไหม มีไทรอยด์ฮะ แล้วคุณหมอในลงสาเหตุการตายว่าหัวใจล้มเหลวแต่ญาติญาติรวมไปถึงคุณดวงเพียรก็เชื่อว่าเป็นเพราะอาถรรพ์มากกว่าโรคประจำตัว เช่นเดียวกับป้าผู้เสียชีวิตนะครับป้าไข่จันหนองว่าก็เชื่อว่าเป็นเรื่องลี้ลับเหมือนกัน เพราะว่าแกฝันนะฮะ ฝันเห็นชายสูงใหญ่มาเข้าฝันบอกว่าจะเอาหลานชายไปอยู่ด้วยให้ได้ ในความฝันป้าไข่บอกป้าก็ร้องไห้ฟูมฟายพอตื่นขึ้นมารู้ข่าว หลานฉันตายจริงๆนอกจากนี้ทีมข่าวช่องแปดยังเดินทางไปจุดเกิดเหตุนะครับจุดที่นายสมควรหายตัวไปมันเป็นกระท่อมนะฮะคุณผู้ชมครับกระท่อมปลายนา มีร่องรอยการก่อกองไฟถัดออกมาประมาณสิบเมตร ห่างออกไปประมาณสิบเมตรเป็นถนนริมคลองจุดที่ชาวบ้านมาเจอตัวนายสมควรหลังจากที่หายตัวไปจุดนี้เขาบอกมันจะเป็นคลองน้ำครับ ที่เขาเล่ากันว่าเคยมีผู้หญิงจมน้ำเสียชีวิตเมื่อห้าปีที่แล้ว ถัดออกไปอีกห้าร้อยเมตรเป็นที่ตั้งของศาลกุลาร้องไห้ โดยสภาพภูมิประเทศสภาพของกระท่อมอะไรที่มันตั้งอยู่เนี่ยเขาบอกเป็นไปไม่ได้เลยที่ชาวบ้านออกตามหาเยอะขนาดนั้นแล้วจะมองไม่เห็นนายสมควร ก็เลยเชื่อกันว่าส่วนหนึ่งโดนบังตาหรือเปล่า และที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะว่าเอาความลับของชายสูงแปดศอกไปเล่าให้คนอื่นฟังครับ
อืม